ผลลัพธ์ที่ทำให้คนไทยต้องตกใจ เมื่อจังหวัดที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเป็นอันดับหนึ่งกลับกลายเป็นแชมป์ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ การเปิดเผยผลการจัดอันดับ ดัชนีการพัฒนาที่ยั่งยืน ระดับจังหวัด ครั้งล่าสุด จากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย ได้สร้างความตื่นเต้นและความประหลาดใจให้กับสาธารณชนอย่างมาก เมื่อจังหวัดขอนแก่น สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์อันดับแรกของประเทศได้สำเร็จด้วยคะแนนที่ได้ หกสิบสองจุดสามแปด คะแนนเต็ม แต่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มมีความขัดแย้ง เพราะหลายคนอาจตั้งคำถามว่าทำไมกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวง และศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศกลับไปอยู่อันดับที่ สิบเก้า ด้วยคะแนน ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เท่านั้น โครงการวิจัยสำคัญนี้ได้รับการดำเนินการโดยศูนย์วิจัย และสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG Move ซึ่งตั้งอยู่ในคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยได้รับความร่วมมือจากทีมงานระดับภูมิภาคทั้งหมด หก ภาค และได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม สกสว การศึกษาครั้งนี้มีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากคือการยกระดับสถานะของประเทศไทย ในดัชนี SDG จากตำแหน่งปัจจุบันที่ สี่สิบสาม ให้ขึ้นไปสู่อันดับที่ สามสิบห้า ของโลกภายในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คศ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด การดำเนินงานวิจัยใช้เวลาทั้งสิ้น สิบสอง เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่เป็นการศึกษาในปีที่ สาม ต่อเนื่อง การวิจัยครอบคลุมพื้นที่ หก ภูมิภาคหลักตามแผนงานบูรณาการพัฒนาพื้นที่ของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติประกอบด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคใต้ชายแดน ภาคกลาง และภาคตะวันออกโดยใช้แนวคิด Area Need หรือแผนบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน หลักการประเมินที่ใช้ในการจัดอันดับนี้อิงตามกรอบแนวคิด ห้า พี เอส ของสหประชาชาติ ซึ่งเป็นมิติหลักในการวัดความยั่งยืนได้แก่ Planet ดาวเคราะห์สิ่งแวดล้อม ไทยได้คะแนน หกสิบหกจุดห้าแปด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราทำได้ดีในการดูแลสิ่งแวดล้อม Peace สันติภาพและสถาบัน ได้คะแนน หกสิบหกจุดสองสี่ สะท้อนถึงความมั่นคงทางสังคม และประสิทธิภาพของสถาบัน Prosperity ความเจริญรุ่งเรือง เศรษฐกิจ ได้คะแนน ห้าสิบเอ็ดจุดหก ซึ่งเป็นจุดที่ต้องปรับปรุง People ประชาชนสังคม คะแนน สี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงความท้าทายด้านสังคม Partnership หุ้นส่วนการพัฒนา คะแนนต่ำสุดที่ สามสิบสี่จุดสี่สอง ชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม วิธีการคำนวณ และการกำหนดเกณฑ์การประเมินมีความซับซ้อนมาก โดยใช้ตัวชี้วัดที่สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ ได้ทบทวน และพัฒนาขึ้นรวมถึงการเพิ่มตัวชี้วัดเสริมหรือตัวชี้วัดทดแทนที่สอดคล้องกับเป้าหมายย่อยของ SDGs และมาตรฐานสากล กระบวนการคำนวณใช้หลักการแปลงค่าดัชนีจากระดับจังหวัด เป็นระดับภูมิภาคเพื่อระบุประเด็นวิกฤต และความท้าทายที่สำคัญที่สุด โดยมีการกำหนด Target Value แบบขั้นบันไดอิงจากเป้าหมาย SDGs นโยบายระดับชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ และหลักการ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง รวมถึงค่าเฉลี่ยของ ห้า จังหวัดที่ทำผลงานได้ดีที่สุด ผลการจัดอันดับ สิบ อันดับแรกที่น่าสนใจ ขอนแก่น หกสิบสองจุดสามแปด ครองแชมป์จากภาคอีสาน ตราด หกสิบสองจุดสองศูนย์ รองแชมป์จากภาคตะวันออก จันทบุรี หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม อันดับ สาม จากภาคตะวันออก บึงกาฬ หกสิบจุดเจ็ดสอง อันดับ สี่ จากภาคอีสาน มหาสารคาม หกสิบจุดสี่สอง อันดับ ห้า จากภาคอีสาน นนทบุรี หกสิบจุดสามหนึ่ง อันดับ หก จากภาคกลาง ฉะเชิงเทรา หกสิบจุดสองหนึ่ง อันดับ เจ็ด จากภาคตะวันออก สงขลา ห้าสิบเก้าจุดเก้าสอง อันดับ แปด จากภาคใต้ บุรีรัมย์ ห้าสิบเก้าจุดเก้าสอง อันดับ เก้า จากภาคอีสาน สมุทรปราการ ห้าสิบเก้าจุดสองหนึ่ง อันดับ สิบ จากภาคกลาง แต่นี่คือจุดที่เกิดความขัดแย้งมากที่สุด เมื่อเราดูจังหวัดที่ได้คะแนนต่ำสุด สิบ อันดับพบว่ามากถึง แปด จังหวัดอยู่ในภาคเหนือ นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจหรือไม่เมื่อภาคเหนือที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศ และมีเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่ และเชียงรายกลับมีปัญหาด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน รายชื่อจังหวัด สิบ อันดับสุดท้าย นครสวรรค์ สี่สิบเก้าจุดห้าแปด อุตรดิตถ์ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ปัตตานี สี่สิบแปดจุดแปดหก แพร่ สี่สิบแปดจุดแปดหก เพชรบูรณ์ สี่สิบแปดจุดสี่สี่ เชียงราย สี่สิบห้าจุดหกแปด เชียงใหม่ สี่สิบห้าจุดห้าแปด ตาก สี่สิบสองจุดแปดสี่ นราธิวาส สี่สิบเอ็ดจุดหกห้า และแม่ฮ่องสอน สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ ที่ได้คะแนนต่ำสุด การศึกษานี้คาดว่าจะสร้างผลลัพธ์สำคัญหลายประการรวมถึงการพัฒนา Provincial SDG Index Dashboard ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ รายงานวิเคราะห์ช่องว่างทางความรู้ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อปรับปรุงแผนวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมให้ตอบโจทย์ SDGs การสร้างเครือข่ายยุทธศาสตร์ระดับภาคเพื่อขับเคลื่อน SDGs และฐานข้อมูลความรู้สำหรับการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญของภูมิภาคนำร่อง ข้อมูลจากดัชนี SDG ระดับจังหวัดเผยให้เห็นความจริงที่น่าวิตกว่าแม้จะมีหลายจังหวัดที่แสดงความก้าวหน้า และความพยายามในการพัฒนาให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแต่ก็ยังมีจังหวัดจำนวนมากที่ได้คะแนนไม่ถึงครึ่งหนึ่งของคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สิ่งนี้จึงกลายเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย คำถามที่ทุกคนควรถามตัวเอง หากจังหวัดของคุณไม่ได้อยู่ในอันดับที่น่าพอใจ คุณจะทำอย่างไรเพื่อเข้ามาสนับสนุน และเติมเต็มช่องว่างเหล่านี้ และหากสำเร็จสิ่งนี้จะสะท้อนถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเจริญทางเศรษฐกิจ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของพื้นที่นั้นอย่างเป็นรูปธรรม แล้วคุณคิดว่าผลการจัดอันดับนี้สะท้อนความจริงหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์จากพื้นที่ของคุณกันในคอมเมนต์